สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้ามื้อนี้สาวพิกุลกับพาพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนมาเดินดูตลาดมือสองประเทศอังกฤษเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เป็นดันตลาดแรกเนาะค่ะของปีเฮาก็สิมารับชมกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าว่าเขามีอหย่างแหน่ไปรับชมเลยจ้า อันนี้ก็เป็นร้านแรกที่สาวพิกุลเขาเนาะค่ะสาวพิกุลก็จะมาดูตะกร้าค่ะพี่น้องคะดูค่ะตะกร้าสวยๆเลยเป็นตะกร้ามือสองเนาะค่ะนี่ก็จะเป็นสินค้ามือสองคนก็มาเดินเยอะแยะเลยจ้าพี่น้องจ้าอันนี้ก็สิขายดอกไม้เนาะค่ะพี่น้องคะดอกไม้หลากหลายชนิดเพราะว่าใกล้สิเข้าหน้าร้อนแล้วเขาเจ้าก็เอาดอกไม้มาจำหน่ายแบบนี้เลยเนาะค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นหม่องขายเสื้อผ้าเนาะค่ะเสื้อผ้ามือสองค่ะพี่น้องคะเหมือนเสื้อกันนงกันหนาวเขาบ่ใส่แล้วเขาก็เอามาขายเนาะค่ะ ส่วนทางนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆเนาะจ้ะ จะเขาขายเกี่ยวกับอะไรกับบ้านนี่แหละจ้ะเป็นพวกสายลงสายรัดอะไรแบบนี้เนาะค่ะ นี่แหละจ้ะสินค้าตลาดมือสองเขาก็ขายง่ายๆแบบนี้แหละพี่น้องจ้าเขาก็เอามาตั้ง ขายแบบนี้เลยพี่น้องมึง ง่ายๆเนาะคะง่ายๆสไตล์ฝรั่ง เอามากองไว้กองไว้อยากได้แนวใดก็ไปถามเขาเสื้อผ้ามือสองนี่โอ้ยฝรั่งเขาก็มักคือเฮาแหละพี่น้องเมืองจ้ะอันนี้ก็เจ๊บัวแล้วก็แม่ที่นาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เมืองจ้ะพี่น้องนี่ก็คือสินค้ามือสองเนาะจ้ะพี่น้องเป็นเหมือนอ่างอาบน้ำเด็กบัวรดน้ำผักนู่นนี่นั่น เตาผิงไฟเนาะค่ะแอร์อุ่นแบบนี้เขาเจ้าก็เอามาขายเนาะค่ะดูค่ะ เป็นพวกเสื้อผงเสื้อผ้าโอ้ยคนถกคนเฒ่าเขาเจ้าก็มันเอามาขายได้จ้ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศรอบๆค่ะพี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศไปเด้อจ้าบางที่สาวพิกุลก็บ่ได้บรรยายดอกจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> สินค้าก็แบบนี้เนาะค่ะเพิ่งเป็นตลาดแรกเนาะค่ะที่เพิ่งเปิดของปีเนาะจ้ะบัดนี้ก็สิมาทุกวันอาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นหม้องที่สาวพิกุลไปขายดอกค่ะ คนละหม้องค่ะ
หาประสบการณ์ หาประสบการณ์ ปกติคนจะ
จ้ะอันนี้ก็เป็นเรือเนาะค่ะเมืองพี่น้องสวยๆเนาะค่ะสินค้ามือสองราคาประหยัดเนาะค่ะ ผู้ใดเลือกเป็นผู้นั้นก็ได้ของดีจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งค่ะโต๊ะเก้าออกเก้าอี้อิหยังแบบนี้ เขาเจ้าก็เอามาเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าฝรั่งเขามักของเก่าๆเด้จ้ะสาวพิกุลก็ยังบ่ได้หยังดอกจ้ะพี่น้องจ๋า มีแต่มาเดินเลือกเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้องของที่เขาบ่เอาอีหลีเดะจ้ะเหมือนตุ๊กตอกตุ๊กตานู่นนี่นั่นรองเท้าเก่าปานใดเขาเจ้าก็เอามาขายเนาะค่ะ เบิ่งค่ะหมวกกันนอกกันน็อก อันแนวอบขนมปังเบิ่งค่ะแก๊ส <laughs> เตาแก๊สร้างแล้วร้างอีก อันนี้ของเด็กน้อยเนาะค่ะ ราคาก็บ่แพงดอกจ้ะพี่น้องจ๋าถูกคักถูกแน่ถูกอีหลีอีหลอทางนั้นก็จะเป็นหม้องขายอาหารเด้อจ้า จ้า ตอนนี้สาวพิกุลกับพี่ใบบัวแล้วก็แม่ที่นากำลังสิไปป่ากระเทียมมาเด้อจ้าพี่น้องจ้าจังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ